สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าสองเด้งนะคะ เข้าหนึ่งสองกับเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ สูตรหวยลาวพัฒนาของแอดมินนะคะแล้วก็เซียนกาลเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เขาก็มาเบิ่งแนวทางนะคะ อ่าลาวพัฒนานะคะต่องวด วันที่สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาตามต่องวดนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ มีโชคมีลาภกันไหมคะท่านผู้ชมนะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะงวดต่อไปตรงกับวัน ตรงกับวันเลขพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มเต็มนะคะ ตรงหนึ่งสองตรงตรงเลขคนมาเยอะนะคะ ส่วนของแอดมินนะคะท่านผู้ชมนะคะ เข่าเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะนะคะแอดมินกลับไปวิเคราะห์เนี่ย เขาเจ็ดเจ็ดนะคะ อันเข้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง นี่นะคะ เอากลับมาตามตองหมดนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่า สองเด้งนะคะ บนล่างเนาะเขากลับมาเบิ่งตองหวดว่าแนวทางนะคะท่านผู้ชมว่างวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ตรงกับวันวันจันทร์นะคะ เลข ตัวเลขน่าจะมานะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนของเส้นใบเขาตะเด่นหนึ่งรองแปดนะคะ เลขเลขเอาเลขแอดมินไปเอาเลขเซียนมาสรุปนำนะคะเพราะว่าเลขหนึ่งมันชนกันอยู่สามเซียนเนาะงวดวันหันที่ผ่านมานะคะ ฝนกระตก งวดวันที่ เดี๋ยวไม่เกิดไปสรุปโค้งสุดท้ายเลขล็อกกำลังวันอีกที่หนึ่งเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนงวดนี้แอดมินก็จะให้ไปที่เลขสี่ก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ เด่นสี่นะคะ มีเก้ามีสี่นะคะ มีเจ็ด มีหกนะคะมีหนึ่ง นี่นะคะ เลขกระเบิ่นตองวัดนะคะท่านผู้ชมเนาะผลออกนะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดเจ็ดโอ้ยหวยเล่าเจ้าป่าผู้ขาเนี่ยท่านผู้ชมมันเข่าอีหลีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอ็มมี่ก็ไปตามนะคะ เลขกาลเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขเด่นงวดนี้เนี่ยท่านผู้ชมว่าเลขเจ็ดมันจะมาอีกบ่แต่ว่าแนวทางสูตรล็อกกำลังวันเน้นมินนั่น อ่าก็วิเคราะห์คร่าวๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมจะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่นึงเนาะนะคะ อ่าส่วนเลขที่ อ่าวิเคราะห์นะคะหนึ่ง หลักแปดบ่มีเจ็ดบ่มาเลขงวดนี้จะเป็นคนละทางบ่นะคะท่านผู้ชมเอาสี่นะคะ สี่อยู่หลักหน่วยบ่สี่นี่ เด่นสี่นะคะ เดี๋ยวต้อง หน้าจอกันนะคะเอาสะดวกสะดวกกันเด่นสี่ รอง เด่นสี่รองหกนะคะ อ่ะ ขอภาวนานะคะท่านผู้ชมเนาะก็ ตัวเลขแนวทางของแอดมินนะคะท่านผู้ชมไม่จับหลายบ่จับเยอะนะคะมีจะมีหกคู่เด่นเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ขอให้เขาแตกบนแตกล่างเนาะนะคะ สำหรับแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะท่านผู้ชมก็มีเขามีหลุดนะคะเสียงฝนฝนกระตกนะคะท่านผู้ชม สี่เก้านะคะหกสี่เนาะนะคะ หกคู่เด่นเท่านั้นเด้อนะคะท่านผู้ชมหกหนึ่ง เด่นสี่รองหกเอ้าคือว่ามีหกสี่นี่เด็สี่กับหกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะตัวเด่น มีหกหกสี่นะคะหก หนึ่ง สี่เก้านะคะ สามคู่เด่นนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวรองนะคะก็มีเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าหกเจ็ด ที่จริงแอดมินก็จะว่าจะเอาเด่นสี่รองเจ็ดแล้วแต่ว่าแอดมินไปวิเคราะห์เบิ่งแล้วหกมันมานะคะท่านผู้ชมเนาะ เอา หกเจ็ดนะคะ หกเจ็ด มีหกมีสี่มีเก้า มีหนึ่งมีเจ็ดนะคะเด็กในตารางเนาะนะคะคุณผู้ชมเขาก็มาจับ จับบินนะคะจับ จับคู่เด่นนะคะคุณผู้ชม เลขหนึ่งมันแบบคันหนึ่งมาหนึ่งก็อยู่หลักหน่วยบ่นะคะ เพราะว่าแต่เก่าสถิติหวยวันจันทร์นี่หนึ่งมานะ หนึ่งมาอยู่หลักหน่วยนะ นะคะคุณผู้ชม คือหลักสิบประมาณนี้เอาเอาหนึ่งเก่าแล้วนะคะ ตัวรองนะคะผู้ชมมีเจ็ดเก้านะคะหกเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ เลขเจ็ดมาหลายเถอะเนาะเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดยังคงเหลือบ่เนาะนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อก็ขึ้นนับเป็นขึ้นลงลงมากก็จะเป็นเลขหกนะคะแอดมินประมาณว่านะคะ หกก็มีหกเจ็ดนะคะหกหนึ่งหกสี่นะคะ สี่ก็มีสี่เก้าก็หกสี่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาตามตัวเลข ในตารางนะคะเด่นสี่กับหก เป็นเลขวิ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมวิ่งสี่ จะเพิ่มตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะคะหกเก้ากันหลุดเพราะว่ามันมา แถวบนนะคะหกสี่เก้าเนี่ยท่านผู้ชมนะคะ หกเก้า บางเทื่อกันกันไว้อีกตัวหนึ่งเนาะนะคะ เจ็ดเก้าหกเจ็ดหนึ่งเก้านะคะหกเก้า ส่วนตัวเด่น สุดๆนะคะมีสี่เก้าหกสี่หกหนึ่งนะคะ เลขเบิ้ลนะคะผู้ชมย้อนหลังไปเนาะนะคะเป็นล็อกล็อกล็อกเบิ้ลนะคะ ล็อกเบิ้ลวันจันทร์นะคะผู้ชมมันจะมาเบิ้ลอีกบอนะคะ ก็มีหกหกสี่สี่นะคะเก้าเก้า โอ้ช่วงนี้เลขเบิ้ลบ่อยๆนะคะผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะคะผู้ชมอันนี้เท่ากับวิเคราะห์หวย อ่าจะจะไปสรุปเลขล็อกอีกที่หนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าอ่า อันนี้ แต่ว่าแอดมินก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะผู้ชมเนาะสี่เก้าหกสี่หกหนึ่งเด้อนะคะส่วนคู่เด่นๆสุดๆนะคะ ก็จะเป็นตามหาเซียนเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเซียน อของพ่อหิ่งเซียนใบนะคะ นะคะส่วนสุดสามตัวบนนะคะแอดมินก็จะให้ไปที่หกสี่เก้านะคะ ก็พิจารณาคัดกรองมึงคักๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมมาเลข อ่าแต่ละวันเนี่ยนะคะบางครั้งนี่ก็เกี่ยวกันนะคะท่านผู้ชมเลขกำลังวันเนี่ยสำคัญนะคะขนาดสูตรสูตรไปทำออกมาบ่ตรงกับกำลังวันนี่ก็บ่เข้าบางครั้งนะคะแอดมินไปวิเคราะห์ย้อนหลังเบิ่งอ่ามาตลอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ หกหนึ่งสี่นะคะเจ็ดหกสี่นะคะ สามตัวบนนะคะส่วนสุดเบิ่นก็มีหกหกสี่สี่เก้าเก้านะคะ เลขแอดมินบริหลายตัวเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณซอยกันนะคะมาสี่บางวัดนี้นะคะสี่เก้าหกสี่หกหนึ่งนะคะเด่นสุดๆนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ขอให้ มีโชคมีลาภนะคะ สุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะสวัสดีค่ะ